สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาที่รับจอดรถนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาว คุณยายเป็นยังไงบ้าง พร้อมไหม พร้อม ตอนนี้มาถึง 5:30นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่เป็นที่รับจอดรถนะคะ อยู่ตรงเชิงสะพานเลย แล้วก็เราช่างตัวทัวร์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถตู้ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้ว เย้ กำลังขึ้นรถไปที่ด่านของด่านไทยนะคะ
ครบไหมกระเป๋าใครดู
นี่ กระเป๋าครบแล้วไปเช็คในกระเป๋าในรถอีกรอบ
เดี๋ยวนะคะดูกระเป๋าโอเคของยายโอเค
ของน้องโอเค น้าจิ๋มน้าอูโอเค โอเคไปหมดค่ะ อยู่ในรถแล้วนะคะ มุ่งสู่ด่านไทย เย้ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก อันนี้มันเป็นกล้อง 360 ค่ะ ก็เลยแบบว่าต่อให้เราจะเห็นแค่ฝั่งเดียวแต่ความจริงแล้วมันถ่ายฝั่งนี้ด้วย
นี่ถ้าถืออย่างนี้จะเห็นฝั่งข้างนอกไหมคะ
เห็นค่ะเห็นหน้าหน้าด้วยเห็นหมดทุกคนเลยตรงนี้
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
นานาถนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไปฝั่งลาวค่ะ
นานา สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่อค่ะ
สวัสดีครับ นาอูนะครับ กำลังจะเดินทางไปโดยหัวหน้าเนม
หัวหน้าไกด์กิติมศักดิ์
หัวหน้าไกด์3 วัน
แล้วคนนี้ใครคะ
สวัสดีค่ะแม่ของนินค่ะ แม่ของหัวหน้าไกลค่ะ
หัวหน้าไกด์ค่ะแล้วคนนี้ใครคะ
อะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อพันนีค่ะ
อ๋อแล้วอีกคนหนึ่งใครคะ
อาจิมค่ะ
น้าจิม
จุ๋มจิ๋มค่ะ
จิมเป็นอะไรกับน้าอูคะ
อ๋อเป็นกิ๊กค่ะ
เป็นกิ๊กน้าอูนะคะ น้าเอ๋แบบพา
วันนี้นะอูพากิ๊กมาค่ะ
เที่ยว โอ้นี่นะคะเราเข้ามาแล้วว้าว แอบดูรถ ความจริงเรามาจอดได้เลยเนาะแต่ก็จะมีคนดูรถเราให้เนาะ นี
นี่มาฝากไว้เลยไม่กี่ร้อย
่
สบายใจกว่า
ตึบตึบตึบ ตึบตึบ
ถ้าฝากรถมาละร้อยนะคะเราสามารถฝากรถไว้ได้ค่ะ
ใช่เลย
แล้วก็จะมีรถตู้มารับเราเพื่อข้ามฝั่งนะคะ
โอเคถึงแล้ว
นี่ค่ะขอของถือไว้
เดี๋ยวเราลงไปดูกันค่ะ
นี่เราถือรถเหรอ
ไม่ต้องเอาของลงนะ
นี่ลงไปแล้วไม่ต้องเอาของลงค่ะข้ามแต่คน
เอาแค่ของมีค่าของเราลง
ข้ามถือ
ทุกคนเลยใช่ไหม
เอาแต่ของมีค่าไปเอาดิมเธอถือของดิมไป
โอเค โอเคเดี๋ยวเราให้คุณยายลงก่อน
ยายไม่ต้องลงได้ไหม
ไม่ได้ยายต้องออกจากประเทศ
ไม่ค่ะยายต้องฟัง ค่ะ ยายลำบาก
ไม่เป็นไรแม่
<laughs> มาให้กำลังใจคุณยายกัน
ก็อย่าไปเที่ยว ใช่
ไม่เป็นไร
เราจะใจเย็นๆกันไงคะยายก็ค่อยๆลง
เออ ยายก็ค่อยๆลง
ระวัง
นี
ระวังนะระวัง
่
ประมาณ1 ฟุต
โอเค
โอเคค่ะ
ยายจ๋ากระเป๋ายายค่ะ
อย่าลืมของมีค่านะคะทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้เอกสารผ่าน
ปล่อยคนลงด้วยค่ะน้าจิ๋มขาแป๊บนึงอ่ะน้องก็ได้ปล่อยโอเคปล่อยคนลง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไปกันนะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เดี๋ยวในอาคารไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์หรือว่ากล้องถ่ายนะคะ
โอเค โอเค
ค่ะได้ค่ะ
บ๊ายบาย
ปิดตรงนี้ก่อนนะคะในอาคารใช้กล้องไม่ได้ค่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ <laughs> บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กลับมาขึ้นรถตู้นะคะ ผ่านมาด้วยดีค่ะยายเก่งมากยายคือผ่านได้ง่ายมากเร็วมากนะอุชาที่สุดเลยแอบจับเวลาแล้ว
หน้าอุปได้
<laughs> เราจะขึ้นรถละ
พูดเป็นคนแรกมัน
เราเอาพี่จะไปด้วยอยู่ใช่ไหมคะโอเค
ก็ลอง
เราเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วย เราเป็นคณะทัวร์เราแต่งตัวเหมือนกัน
ถ่ายเราสองคนแล้วยังนี
นี่
สองคนน้าหล่าน
สีเขียวกางเกงดำนะคะ
สีเขียวกางเกงดำเห็นกางเกงเราไม่เอ่ย ค่ะ
โอเค
กำลังจะขึ้นรถไปด่านลาวนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปให้ดูบรรยากาศตอนเราข้ามสะพานกันค่ะ ไม่น่าขึ้นก่อนขออยู่ริม
ครบหรือยัง1 2 1
นับ
ลืมนับตัวเอง ยังไม่ครบสักที
ครบค่ะ มั่นใจในลูกทัวร์ทุกคนค่ะ
หน้าทัวร์
ลูกทัวร์ทุกคน
ไม่ หน้าทัวร์ไม่มี
อายุเฉลี่ย
2 3
เช็ค
รวมเท่าไหร่คะ
4 5 5คนนี้เดี๋ยวก่อน4คนก่อน
เดี๋ยวแม่ลืมหมวกนะ
60เท่าไหร่นะ60เท่าไหร่
64 240
อันนี้รถเขาไม่ใช่รถเราอ๋อลืมแล้ว
240กับของยาย 80
เป็น320
320กับของน้อง25
อ๋อก็ไปส่งเรา
345
ใช่
345 ก็ทั้งหมดรวมๆก็คือ 350 โดย
จะไปส่งที่เวียงถึงเวียงจันทน์ อะไร
350 ปี
ประมาณ
อะไรอ่ะ
อายุโดยรวมของกลุ่มเรา
250 ปี
350 ปีนี่เรามาดูระหว่างทางกันดีกว่าค่ะ
เออถ่ายไปเลย
กำลังจะข้ามสะพานแล้วนะคะ
หน้าทัวร์ไม่เช็คลูกทัวร์เลย
เช็คค่ะมั่นใจในศักยภาพลูกทัวร์ทุกคนค่ะ
ลูกทัวร์60 อัพทั้งนั้นนะน้องต้องอย่าลืมว่าลูกทัวร์งกงกเงินเงิน
อุ้ยเรามาดูข้างหน้ากันก่อน
มีคนว่าอะไรบุญช่วยตั้งเว
60 อยู่แค่สองคน
ใช่
แล้วก็
กำลังถึงแล้วค่ะโอ
60 ขึ้น 7 8
้
คือมี
ไม่ได้มาอีก 2
2 มี 5มี6แล้วก็มี 8
เดี๋ยวเราจะมาผ่านตรงนี้นะคะ
ถามว่าที่คนอื่นก็ไม่หัวเราะก็ตีแม่ก็หัวเราะ
ได้มาที่เว็บมาดู
ว้าว
เขา
เขาค่าผ่านแดนที่เราจ่ายตอนไหน
กำลังชมแม่ว่าเยี่ยมมาก
เราถึงด่านลาวสาขาเขาแล้ว
แต่เราไม่ได้เตรียมตัวมาเนี่ย
ไม่เป็นไรเพราะมันหนูต้องจ่ายให้
เอาตรงของน้องสงกรานต์ก่อนนะโอเค
ใช่
ค่าผ่านด่านลาวไงฉันไม่ได้เอาเงิน
ว้าว
น้องบอกเอาที่ของน้องอย่างเดียวเลย
ดิ ตรงนี้มันจะเพิ่มไม่บอก
ทริปนี้เราคือผู้ที่มีมูลค่าที่สุดในทริปเพราะเราถือเงินทุกคนไว้ โอ
แล้วเดี๋ยว้น้องนิมจะมีมูลค่าเยอะเพราะน้องนิมจะถือ
เดือดร้อนเลย
เงินหลายสิบล้าน
จะเป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐีชั่วข้ามแดน
ในชั่วข้ามวินาที
ชั่วข้ามเดียน
โอ้ ข้ามสะพานไปแล้ว
ไหนจะพาล่ะ
นี่ไงอยู่บนสะพานเออนี่สะพาน
นี่ไงสะพานสะพานมิตรภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่คือข้ามสะพานแล้วนะ
ข้ามแม่น้ำโขงไปแล้วนะคะ
กำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้นใช่ไหม ใช่ โอ้
ตอนนี้กำลังจะผ่านแม่โขงนะคะ
กำลังจะข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาว
กว้างค่ะ วิวแม่น้ำโขง
ค่ะ โอเคอ่ะน้องน้องน้อง
นาน่าหันไปดูนาน่าหันไปดูกล้องนี้มัน360องศา ว้าวคุณยายดูแม่น้ำเร็ว
ว้าว แม่น้ำโขงค่ะ
แม่น้ำโขงยาย
พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ
สวยงามมากเห็นไหม
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย
ขนาดนี้เวลา 5:41นะคะ
ใกล้
ว้าว
6 โมงเย็น
ใกล้6 โมงเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ
ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้ว ความจริงมันกว้างมากที่มีบอกมีจะว่ายน้ำข้ามมา It's impossible นะคะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แค่แม่มองจากฝั่งนั้นน่ะแล้วแม่ก็รู้สึกว่ามันไกล
นี่คือฝั่งลาวแล้วค่ะ บอกคุณยายนี่คือฝั่งลาวแล้วค่ะ
นี่ธงลาวแล้วยายธงลาวแล้ว นี่คือการไปลาว แบบเป็นทางการครั้งแรกของน้อง ไม่เคยไปเลย
แล้วที่ไม่เป็นทางการอ่ะ
ที่เราไปนครพนมกับนาโอแล้วข้ามไปแป๊บเดียวเราข้ามกลับมา
อ๋อ น้าข้ามหลายครั้งแล้วน้าข้ามไปนอนเวียงจันทน์ครั้งหนึ่งแต่ว่าหมายถึงว่า
มันคือไม่เป็นทางการ หลวงพระบางครั้งแรก
หลวงพระบางครั้งแรก
หลวงพระบางครั้งแรกนะคะนาจิ๋ว
ใช่
เออทุกคนหลวงพระบางครั้งแรก
น้าอู้ครั้งสองน้าอู้ครั้งสอง
เวียงจันทน์ด้วย
อ๋อนาโอครั้งสองเหรอ
น้าอู้เคยไปหลวงพระบางที่นั่งรถไฟใช่ไหม
นั่งรถหยุด
เออน้าอู้เคยไปสมัยยังนั่งรถยนต์
ปวดหัวเลย
ปวดหัวเลย
เพราะว่าหลายชั่วโมง
เพราะว่าทางมันคดเคี้ยวยิ่งกว่าปลายไหม
อืม
อ่ะโอ้ตีตัวหลัง
แม่นั้น แม่นั้นเข้าใจว่าด่านไทยตรงนี้ด่านลาวตรงนี้เหมือนเวลาเราไปลันตูอะ
อ่าใกล้ๆกันใช่
อ่า
อยู่ใกล้ๆกัน
ไหมคะ
อันนี้ไกลกันต้องข้ามรถ
อันนี้ไกลค่ะต้องข้ามถนน้มา
นี่นะคะถึงแล ว
ข้ามสะพานมาค่ะ
ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมา
ข้ามแม่น้ำมาเนี่ยค่ะ ด่านลาวแล้ว
นี่เขารถมาเองวะ
เขาเอารถมาเอง
เออจอดนะ
ข้างหน้าค่อยขับมาเองไม่รู้ขับมายังไงต้องหาข้อมูลก่อน
เนี่ยเขามีคณะทัวร์
เปลี่ยนรถ
ค่ะ
เป็นรถรางนะคะ โอเค ค่ะ
เพื่อจะดึงรถออก
โอเคเดี๋ยวขอไปยกของก่อนนะคะ
เนี่ยรถเขาจะมาใช่ไหม
ตอนนี้เรา ข้ามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายเงินค่าผ่านด่าน 20 บาทสำหรับการมีพาสปอร์ตนะคะ เป็นค่าเหยียบชายแดนนะคะ
แล้ว S&P อยู่ไหนอะ
ก็เนี่ยถุง S&P ไหม
อันนี้ทุกคนก็กำลัง
อันนี้
จะข้ามไป
แล้วถุงกล้วยอ่ะนี่ถุงกล้วยนะ
อ๋อ
มีใส่กระเป๋าแดงน้องไว้
โอเค
ไม่พอดีนะเห็นอันนี้
ความวุ่นวายก็จะประมาณหนึ่งนะคะ การที่เรามาเที่ยวกัน <laughs> นี่คุณยายคือเก่งที่สุดในโลกเลย นี่คือรถโดยสารส่วนตัวของคุณยายใช่ไหมคะ
ค่ะนี่คือเข้ามาเมืองลาวแล้วนะคะ
ตามมาแล้ว
เข้าง่ายมากค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
ไม่โดนถามมากค่ะ เพราะว่าเรามาเป็นกลุ่มที่โวยวายนิดนึง
ก็คือคนบุญช่วย
<laughs> เขาหัวเราะยายเหรอคะ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะมาถึงอีกที่หนึ่ง
แลกเงินเหรอคะ ทำอะไรนี่
54โอเค นะมาซื้อเงินนะคะ วันนี้ได้เรทแบบไม่ค่อยดีเลย เพื่อนได้500เนี่ย อันนี้แลกได้แค่410เดี๋ยวเราแลกไปก่อน 3,000 ค่อยไปแลกเพิ่ม
ดูของนะ
ได้เงินล้านมาแล้วนะคะ แลกมา 3,000 บาทเท่านั้นก่อน ไม่รู้จะใช้พอไหม กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ หรือเราควรจะแลกสัก 4,000 4,000 ดีกว่าไหม 4,000 ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เบอร์โทรธรรมดามีไหม ผมเรียกรถให้ไม่เป็น
เบอร์โทรธรรมดา
วันเวน
เป็นไงคะ
เทีย
วันเวียนเทียนหรืออะไร
วันเวียงจันทน์เนาะ
เออวันเวียง
วันเวียงจันทร์
เออวันเวียนจันทร์
จันทร์เออใช่เออ
ใครบอกวันเวียนเทียน
เวียนเทียน
ก็ไม่รู้
วะฉันก็นึก
ก็เวียงจันทร์
ก็นี่พยายามนึกอยู่นี่ไง
ไม่เวนเทียนก็คือเวียงจันทน์
ไม่รู้แหละ
เหนื่อยมากค่ะทุกคน
อ๋อใช่ภาษาอังกฤษเขียนเวียนเทียนจริงๆด้วย
เอาอะไร
เวียงจันทร์ภาษาอังกฤษคือมัน
ฮะ
เวียนเทียน
จะอ่านว่าเวียนเทียน
เปลี่ยน
ใช่
อ๋อ
เห็นไหม
โอเคนะคะ
เราก็พูดถูกแล้วอ่ะเราอ่านจากภาษาอังกฤษ
ตอนนี้เรา อยู่ในรถแล้วนะคะ
แต่เขา
ข้ามมาเรียบร้อยแล้วเราก็แลกเงินมาเลทแย่มากเพราะว่าเพื่อนเพิ่งมาวีคก่อนเองเพื่อนแลกได้520ต่อ1บาทอันนี้เราได้แค่
ตอนนี้น้องแรกได้เท่าไหร่คะ
ได้ 410
410
410
โอ้ถูกกว่าอีก
410
เออไม่ใช่ขาดทุนไปตั้งร้อย
ขาดทุนไปตั้ง
ขาดทุนมากเลย
โอ้ใช่
90
นะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เงินเรา
ลืมไปว่า
แข็ง
เราไปแลกมาก่อน
เราเพราะว่าเราไม่คิดว่าลงธนาคารมันจะปิด <laughs> เพื่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปิดกี่โมงเพื่อนเราก็แนะนำว่าอีแบงค์เขียวเหลืองนั่นแหละเธออยู่ซ้ายมือ ถูกตามที่เพื่อนบอกทุกอย่างเลยจ้า แต่ว่า
แต่ว่าแบงค์
เงินเรา
มันปิด
ปิดแล้วจ้า
<laughs> ก็เลยพี่คนขับรถก็เลยบอกว่าให้เราแลกแค่แบบเที่ยวที่เราจะใช้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะขอให้พี่เขา ไม่รู้เหมือนกัน
เงินเราแข็งค่า
พี่เอาเบอร์ไหมคะ
ได้แล้วครับรู้แล้ว
ก็วันเวียนเทียนนั่นแหละวันเวียงจันทร์
รู้แล้วนะคะ โอเค เราจะไปที่
เป็นภาษาอังกฤษเนาะภาษาลาววันเวียงจันทน์ครับ
ค่ะภาษาอังกฤษวันเวียนเทียนใช่
วันเวียงจันทร์ ภาษาไทยก็วันเวียงจันทร์ <laughs> คุณพี่เราพรุ่งนี้อะค่ะหนูขึ้นรถไฟรอบ8:30คุณพี่จะมารับหนูกี่โมง
เวียนเทียน โอ้เราต้องไปเอาเช้านิดหนึ่งเนาะ
ได้
ใช่
ค่ะได้
ได้
ประมาณ 8 โมงได้ไหมครับ
ได้ได้ ได้ค่ะได้
โอ้ยก่อนก็ได้ค่ะ
ได้
เขา
ก่อนได้
7:30
ขึ้นรถกี่โมงครับขึ้นรถไฟ
ก่อน
8:30ค่ะ
แปด
8:30
8:30โอ้ผมต้องมารับแต่7 โมงครับ
ได้
อ่ะได้ค่ะได้ได้
เพื่อไปได้
ได้
7 โมงเนาะ
เพื่อรับประกันเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ 7
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม7
โมงค่ะ
7 โมง
โมงผมมาถึงนั่นครับ
7
ได้
ค่ะ
โมงถึง
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
7 โมงเช้าเนาะ
ได้
7 โมงเช้าจ้ะ
ค่ะค่ะ
ทุกคนถอดซิมก่อนนะคะมันโรมมิ่งนะคะทุกคนจะเสียเงิน
มันมาถอดไหมเรากลับมาอาทิตย์ไหม
ไอ้ปิดมือถือใช่ไหม
ปิด airplane mode
แล้วปิดแล้ว ก็จบครับ
ตายตายตายจะมีสองเครื่อง
เออฉันก็ส่ง
แล้วมี iPad ด้วย
แต่ตอนนี้สัญญาณไทยยังใช้ได้ครับในน้ำโขงครับอยู่ข้างๆ
อ๋
อ๋อ
แต่ไม่เราปิดโรมมิ่งอยู่นี่
อ มันคิดเงินบ่พ่อ
เออเราติดอยู่
บ่กินบ่กินครับ
มากินเงินเนาะ
บ่กินถ้าสัญญาณมีก็คือเราใช้ปกติเหมือนอยู่ประเทศไทยครับ
โอเค
นี่สัญญาณยังมี
นอกจากเราเปิดโรมมิ่งไว้นะครับเนาะเวลา
เราไม่ได้เปิด
อ๋อ
โทรเราโทรโรมมิ่งเสียครับ
โรมมิ่งไม่มีปัญหาเลย
ไม่เปิดเออไม่
ไม่มีปัญหาครับ
โทรศัพท์เราไม่ต้องปิดเพราะว่าเราไม่เคยเปิดโรมมิ่ง
เปิด โอ้ย ของฉัน
มีสัญญาณ
น้องเปิดไว้
โทรเพื่อนน่าจะมา
เออไม่ไม่นะ
เออเปิดไป
ไกล
ไม่เปิดเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องปิดไง
ทำไมอ่ะ
แต่นี้ไม่
เออ
เพราะว่าตอนนั้นอยู่หนองคายมันไม่ค่อยมีสัญญาณ
ต้องปิดเนาะ
ไม่ได้โรมมิ่ง
เขาเลย
อืม
ไม่ละค่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมือถือซิมเลยได้ไหมคะ
ค่ะ
ซิมอยู่ที่เมกนี้เนาะ
เออเดี๋ยวที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนโรงแรมป้าไปเปลี่ยน
เปลี่ยน
ใช่ใช่ไปเปลี่ยน
เลย
เลยเปลี่ยนเลย
ที่โรงแรมเถอะ
อ้าวเปลี่ยนที่โรงแรมก็ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะ โอเคได้ข้อมูลมาใหม่นะ
ก็ปิดโรมมิ่งก่อน
นี่ไงโรมมิ่งข้อมูลนะปิดอยู่เบอร์นะก็ไม่ต้องใช้แค่
คะว่า ปิดโรมมิ่งไว้นะคะ
เออ
นั้นจบไม่ต้องปิดมือถือ
แล้วเราก็สามารถเปิดใช้ได้
ถูก
ถ้ามีสัญญาณก็
ถูก
ใช้ได้ตอนนี้ True ยังมีนะคะ
ถูกตอนนี้เป็น 4G ยังมีอยู่ค่ะ
True ยังมี 4G อยู่1ขีดไหนล
AIS 4G ยังมีอยู่ค่ะ
องดูซิว่ามันใช้ได้จริงไหม
ไอ้ 3G อะ
ไม่ไม่ของฉันน่ะมันขึ้น 4G อยู่อีกเธอ
ของหนูก็เป็น
ค่ะ
4G ค่ะ
เอาคือตรงไหนวะเธอ
นี
นี่ไง่ ไลน์ฉันยังมาอยู่เลยค่ะ
แล้วที่ฉันปิดโรมมิ่งเนี่ยอะ
เดี๋ยวเปิดให้ ไม่ปิดให้แหละ
ปิดเลยนะ
โอเค
เพื่อนเปิดฟัง
คุณยายเป็นไงบ้างเหนื่อยหรือยัง
สบายดีค่ะ
สบายดี
ยายเมื่อยบ่ยาย
บอกเมื่อยค่ะ
บ่เมื่อยเนาะ
ยายรู้จักคำว่าเมื่อยบ่
บอกเมื่อยกัน
บ่เมื่อยเออ
บอกเมื่อยเห็นไหมยายเก่ง
ฟังภาษาลาวเข้าใจเนาะยายเนาะ
เข้าใจค่ะ
<laughs> โดยแปลว่าจะใช่ไหมคุณพี่โดย
โดย
ดู
แล้วสวัสดีว่า
คือครับคือนั่นแหละครับ
คือ
ครับค่าเนาะ
ครับครับโอเค
อันนี้มันยังดังอยู่อีกอะ
ก็มันยังใช้ได้อยู่บ้าง
ก็ยังใช้ได้อยู่ไง
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันที่โรงแรมดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
แต่ปิดโรมมิ่งเลยนะไม่งั้นเสียตังค์กันตาย
โอ้ถึงแล้ว หนูวางของไว้ในรถได้ไหมพี่บอล
ได้ได้ได้
หนูเอาไปแค่บางอย่างโอเค
ลงไปลงไป
ใครลงไปถ่ายรูป
น้องครับ
น้าก็ไปครับน้าเคยถ่ายแล้วแต่ว่าน้าก็ถ่ายอีกได้
ยายไปไหมคะ ไป
ยายไปถ่ายรูปไหม
ยายต้องไป ยายต้องไป ยายไป
ไม่ใส่ยายได้
ไม่ ยายไปถ่ายกับประตูชัย
ไม่ไปขี้เกียจขึ้นลง
โอเค เดี๋ยวน้องไปถ่ายให้ยายค่ะ โอเค งั้นยายเฝ้ารถนะ กับพี่พรนะ ไปกันค่ะ ถึงแล้ว ประตูชัย ยายฝากกล้องโทรศัพท์มาถ่าย ใช
ถ่าย่ตรงไหนวะ
โอ
ตรง้นี้ยืนเราต้องยืนไกลใช่ไหมถึงจะเห็น
เดี๋ยวเราจะมา ทำภารกิจถ่ายรูปให้คุณยาย กล้องคุณยายอยู่ไหน ถ่ายให้ยายแป๊บ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายแม่ด้วย
นี่ให้ยายให้ยายให้ยาย เดี๋ยวไปถ่ายให้ยายอีก โอเค อ่ะมาค่ะ
ถือกระเป๋ากลับมาทำไมวะเนี่ย
นั่นสิ ฉันทิ้งไว้ในรถนะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สาม น่ารัก ดูก่อนได้ไหม ไม่ถอดแมสเหรอ
น้อง
ไม่ถอด
ให้นะนิดนึง
ได้เลยค่ะ
คือแม่น้องจะถ่ายแล้วนะจะตัวสั้นน้องนึกภาพออก
โอเค อ่ะ มีฝากถือกล้อง มือถือยายอะกับกล้องอันนี้ถ่ายรูปไว้
โรงแรมชื่อว่าโรงแรมวันเวียงจันทน์ค่ะ
นี่นะคะ รอเช็คอินกันนะคะ คุณยายเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เพราะว่านั่งมาในรถ ใช่ไหม
อะไรนะคะ
เหนื่อยไหมคะ
พูดดังๆหน่อยค่ะคุณยายหูไม่ดี
คุณยายเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
แต่สนุกมากกว่านะคะ
เดี๋ยวจะต้องสนุกกว่านี้อีกค่ะ เพราะเราจะต้องเดินแล้ว <laughs> หลังจากนี้ แต่ว่าคุณยายมี item นะคะ
รถเข็นฝากไว้ข้างล่างดีกว่า
นี่
รถเข็นฝากไว้ข้างล่าง
ไม่มันมีลิฟต์คุณ
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวเราต้องใช้เอาขึ้นเอาลงเหรอ
ไม่ค่ะมีลิฟต์
ลืมเข้าใจว่ามีลิฟต์แต่เดี๋ยวพอขึ้นไปก็
เดี๋ยวลองคุย
ไม่หมายถึงว่ายายจะได้เดินเข็นกระเป๋าขึ้นไป
ได้ไหมคะ
มีห้อง 411 408 410
นะคะ ไม่งั้นแม่ไม่
โอเค
สามห้องเนาะ
ค่ะ คุณพี่หนูฝากรถเข็นไว้ข้างล่างได้ไหมคะ ได้เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาขอนะคะ โอเค
ถ้าอย่างนั้นต้องลากกระเป๋ายายโอเคฝากไว้
โอเค ฝากไว้ตรงไหนได้บ้างคะ โอเค ขอบคุณค่ะคุณพี่ มาคุณยายมากับน้องนิน
เดี๋ยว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 น่ารักเองอันนี้ อ่ะโอเค
โอเค สวัสดีค่ะ
7 โมงเราต้องอย่าช้าเนาะเพราะเดี๋ยวเราไม่ทันรถไฟ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะ ออกไปกินข้าวกัน ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปค่ะ ไปเลย go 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 ข้ามถนนกันนะคะ รถพลุกพล่านมาก
ไปไม่ได้เดี๋ยวต้องรอ
เดี๋ยวเราจะต้องรอก่อนนะคะว่าให้เขาอันนั้นก่อน นี่โรงแรมเราอยู่ข้างหน้า เราจะเดินเที่ยวกัน พาคุณยายเดิน 8 กิโล เฮ้ยไม่ใช่ 8 นาที
8 นาที
โอเคไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
รถไฟ
ไปกัน เดี๋ยวจะมีพิซซ่าด้วยค่ะ นี่เราพาคุณยายเดิน ไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่รู้จะไปถึงไหนเดินไม่มีจุดหมายก็แย่ละเนาะ
ไปถึงร้านข้าวค่ะ
นี่ร้านข้าวมันอยู่ใกล้จากไหนอะ
เดี๋ยวอยู่ประมาณ 500 เมตรค่ะยาย
ตาย
มันคือไกลไหมนะ ยายเอารถเข็นไหม
เอาไม่เอาที่ตารถเข็นมายายแย่เลยดูถนนค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เดินทางมาอย่างยากลำบาก ก็มาถึงนะคะ
ยายก็เดินได้
มันยากลำบากมาก เครียดมากมีแต่อุปสรรควันนี้
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่ายายมาถึงกี่กิโลวะเนี่ย
โอ้
ทางก็ไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงรถก็เยอะ
ยายเก่ง
ร้านอาหารบรรยากาศดีมากค่ะ ควรมากับเพื่อน <laughs> บอกควรมากับญาติผู้ใหญ่ สนุกแน่ๆค่ะ
จะไปหลวง
มา hang out ได้
พระบาง
นะ
แต่ว่าต้องมากับเพื่อน
ต้องมากับเพื่อน แนะนำแต่ว่ามากับผู้ใหญ่อาหารมันก็ดูแบบกินได้อยู่ค่ะ เป็นฟิวชั่นนานาชาติ มีอาหารอินเดียด้วย
หมดแล้วยังส่งน้ำมา